ไปอุ๊ยมีแดดมาสวย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักที่เกาะกูดแล้วนะคะ ชื่อจามเฮาส์รีสอร์ทค่ะ ตอนที่เรานั่งมานะคะ เราก็นั่งเรือของบุญสิริราคา 600 บาทนะคะ เขาก็จะมาส่งที่อ่าวสลัดจากนั้นก็จะมีรถนะคะสองแถวขับมาส่งเราที่รีสอร์ทเลย นี่ก็เป็นตอนที่เรามาถึงจุดจอดรถของบริษัทเรือบุญสิรินะคะ เราใช้เวลาการเดินทางจากกรุงเทพมาถึงท่าเรือแหลมศอกหรือบุญสิริ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งค่าจอดรถจะ 50 บาทต่อวัน แนะนำให้ซื้อตั๋วล่วงหน้าของเว็บไซต์บุญสิริมาก่อนเลยนะคะ ราคา 600 บาทต่อเที่ยวต่อคน และควรที่จะมาถึงก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงก่อนที่เรือออกนะคะ แล้วเราก็มารับตั๋วใบจริงที่นี่ได้เลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็กาแฟนะคะ ระหว่างรอเราก็สามารถหาอะไรกินที่นี่ได้เลย พอถึงเวลาเขาก็จะมีรถแบบนี้มารับผู้โดยสารของท่าเรือบุญสิรินะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นภายในของเรือบุญสิริค่ะ จะมี 2 ชั้น ด้านล่างก็จะเป็นห้องแอร์ ส่วนด้านบนก็จะเป็นแบบโอเพนค่ะ พอไปถึงท่าเรืออ่าวสลัดก็จะมีเจ้าหน้าที่รออยู่นะคะ เราสามารถยื่นตั๋วแล้วเขาก็จะบอกเลขให้เรามาขึ้นรถ2แถว หลังจากนั้นก็ใช้เวลา 45 นาทีในการเดินทางไปจนถึงรีสอร์ทค่ะ ตอนนี้ ก็เย็นแล้วนะคะทุกคนเราก็เลยจะมา นั่งบาร์ที่รีสอร์ทเขาก็จะมีบาร์แล้วก็มีร้านอาหารตรงนี้นะคะ เราก็เลยว่าเราจะมานั่งกินอาหารวันนี้นะคะแล้วพรุ่งนี้เราค่อยออกไป เที่ยวที่หาดอื่นนะคะ เดี๋ยวไงเราไปดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรน่ากินบ้าง
มึงแล้วนั่งตรงไหนอ่ะนั่งข้างในเหรอ เออเอาไปเร็วไปเซลฟี่ก่อนไปขย่มก่อน ขย่ม
อืม ได้เหมือนกัน
สวยเกินโอ้โหแม่เจ้า
อุ๊ยสวยอะแม
ดินเนอ่ ร์ ดินเนอร์วันเสาร์ไป
วันนี้ดิเออจบ
เอาแล้วพรุ่งนี้ก็บาร์ก็ไปดิ
พรุ่งนี้ก็กินม็อกเทลค็อกเทลไงเออ
อ๋อโอเคโอเครอดรอดโอเคโอเค
ก็เป็นอาหารที่เราสั่งเป็นปลา ต้มข่าไก่ ว้าว
วันนี้มันบอกว่าฝนจะตก ก็ไหมจ๊ะข้างนี้ปะเหมือนแดดแรงจัดต้อนรับฝน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่2นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องอาหารแล้วค่ะ เราก็จะมากินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถึงจะไปดู ไปเที่ยวรอบเกาะนะคะ โดยการเช่ามอเตอร์ไซค์จากที่รีสอร์ทเนี่ยแหละ 350 บาทนะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูกันนะคะว่าที่นี่ตอนเช้าเขามีอาหารอะไรให้กินบ้าง เธอต้องถามเขา
ก็มีคน
คอนเฟลก โอเค นี่โยเกิร์ตเหรอ โยเกิร์ตร้อนเหรอ อุ้ยมีเค้กชาไทยกิ๊ก ไม่เอา ไม่เอา อุ เรามาเติมน้ำมันเอง ครั้งแรกเลยอ่ะที่ต้องเติมน้ำมันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูเหรอ จับหัวจ่ายปะ
ก็คือใส่เหรียญแล้วก็
เติม
เติมไม่เลยแหละเอ้ยเขาต้องกดปุ่ม
ต้องบีบ
อุ้ยมาแล้ว ฮะ
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
อ๋อต้องกดค้างด้วยแล้วเป็นท่าเนี้ย
เธอ
อ๋อ
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง
อ๋อ
บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
อ๋อโอ้โห
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง
กูใส่แล้ว
บีบหัวจ่ายค้างไว้
เธอเป็นลูกคุณหนู
แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
เธอเป็นหลานคุณนาย อีสัตว์เติมน้ำมันเอง
เฮ้ยออกมาแล้วน้ำมันออก เนี่ยมาดูไหมน้ำมันออกเต็ม
ไม่เอาอีสัตว์ถ่ายอยู่
เฮ้ยเมื่อกี้ลืมดูว่าน้ำมันมีกี่ขีดอ่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
แล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่หาดคลองเจ้า หน้ารีสอร์ทชื่อว่าจิงกาเบลนะคะ จริงๆ ถ้าเราไม่ได้พักที่รีสอร์ทนี้ก็สามารถมาเดินเล่นหน้าหาดได้ เขายังมีบริการให้เช่าเรือคายัคราคา 200 บาทต่อชั่วโมงด้วยค่ะ วันที่เมย์ไปจะอยู่ในช่วงเดือนมีนานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นช่วงเวลาที่เขาแนะนำเลย แต่บังเอิญว่ามีพายุเข้าพอดี น้ำก็เลยไม่ค่อยใส ท้องฟ้ามันก็จะออกครึ้มๆอย่างนี้ ตลอดในช่วงเวลาที่เมย์ไปพักเลยนะคะ ใครจะมาก็เช็คอากาศกันให้ดีๆนะคะ
ว่ะ นี่ไงมาต้อนรับคุณหนูเนี่ยงั่งงั่ง เดี๋ยวซ้ายนะ ไม่ต้องเดินต่อนะ เออ สายเอ้ยมีแดดมาสวย ตอนนี้เราก็มา บาร์นะคะที่เด็กบาร์ซึ่งมันอยู่ที่หาดอะไรนะบางเบ้าบางเบา
ใช่
เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีบาร์สวยติดริมทะเลเลย ตอนนี้เราก็สั่งน้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำส้มมาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป พาไปดูนะคะว่าบรรยากาศที่ร้านเป็นยังไงบ้าง
Get up, get up, get up.
มันนึกว่าเรามีอาหารแน่เลย
Staring at the ceiling, improvise, stepping off the edge if I could die. Hands along.
วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับกันแล้ว ตอนนี้ก็คือรอรถมารับ เพื่อไปส่งที่ท่าเรืออ่าวสลัก แล้วก็เดี๋ยวจะต่อเรือใหญ่นะคะ ไปที่ท่าเรือแหลมศอกแล้วก็กลับกรุงเทพค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ขากลับเราใช้บริการของเสือดำโกนะคะ ราคา 600 บาทต่อคน ใช้เวลาในการเดินทาง 1 ชั่วโมงกับ 15 นาที ในเรือก็คือเล็กกว่าบุญสิริแต่ว่าใหม่กว่าค่ะ